สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะมิตรภาพดีๆนะคะ จากครอบครัวปลาทองนะคะ ก็ เพื่อนๆก็ดูเอานะคะว่า มีใครบ้างนะคะที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ทายดูนะคะว่าปลาทองนะคะที่อยู่ในบ้านของอั้มนะคะ มีหลายๆท่านนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะได้ดูชมเอานะคะว่า ท่านไหนนะคะชื่ออะไรบ้างนะคะ ก็ ลองทายดูนะคะ เพราะว่าทุกท่านนะคะที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็มาอยู่ที่บ้านของอั้มนะคะ ทุกไลฟ์เลยนะคะที่อั้มขึ้นไลฟ์นะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ก็เอามาฝากนะคะให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะว่า ความสวยความงามนะคะของลูกๆปลาทองนะคะ ใครเป็นใครนะคะก็ลอง ทายดูนะคะ แบบสบายๆนะคะ เพราะว่าครอบครัวของปลาทองนะคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะของครอบครัวปลาทองนะคะ ที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็มีความรักนะคะที่มอบให้กับ เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลย เช่นเดียวกันเลยนะคะ อั้มก็ขอขอบพระคุณนะคะกับครอบครัวนะคะ มิตรภาพของครอบครัวปลาทองนะคะ ที่มอบให้กับอั้มนะคะ แล้วก็บ้านของอั้ม กิตติคุณนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจแล้วก็มีความรักนะคะ ที่มอบให้นะคะ อั้มก็ ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อั้มก็เอามาลงนะคะ แบบเพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะในมิตรภาพดีๆนะคะ อั้มก็ขอพระเจ้านะคะอวยพรนะคะ ให้ครอบครัวของปลาทองนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ ก็ได้ครบบริบูรณ์ทุกๆอย่างเลยนะคะ และก็อวยพรไปถึงครอบครัวของทุกๆครอบครัวนะคะของปลาทองด้วยนะคะ ก็ขอพระเจ้าดูแลนะคะแล้วก็ ให้ทุกอย่างนะคะ ก็ครบบริบูรณ์นะคะ อยากบอกว่ารักๆนะคะ ครอบครัวปลาทองนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่มอบความรักความเมตตาให้กับอั้มนะคะ อั้มก็กราบขอบพระคุณนะคะ ด้วยหัวใจเลยนะคะ จึงทำคลิปนี้มานะคะ แบบสบายๆ แล้วก็ มาขอบพระคุณนะคะ มิตรภาพดีๆนะคะ ที่มอบให้แก่กันนะคะ ก็เอามาฝากนะคะให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้ดูชมนะคะว่าใครเป็นใครนะคะในครอบครัวของปลาทองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะคลิปหน้านะคะ อั้มจะเอาคลิปน่ารักน่ารักนะคะ อะไรมาฝากให้กับเพื่อนๆได้ดูชมอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากบอกว่ารักๆทุกท่านเลยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ